NokAng Fighter
แบมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้กับผมนกอ่าง Fighter แล้วเราจะมาทำการระเบิด deck คาตานะเวิลด์สายยอดอะไรนะอ๋อยอดแห่งดาบสังหารเทพกันนะครับผมสำหรับ deck สายนี้เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือการเคาน์เตอร์นะครับอีกฝ่ายโดยการใช้การไม้ตายแบบเมื่อแข่งโจมตีใส่เรานะฮะเราก็คือผู้เล่นเนี่ยเราสามารถจ่าย2 gauge เพื่อทำการปาชุย แล้วก็ยกเลิกความสามารถของการ์ดทั้งหมดที่ตีมา และก็ทำลายทิ้ง แล้วก็จั่ว2ยิง3เลือดโอ้ตึงตึงมากนะครับไม่เหมือนกับใบเก่าเนาะเป็นไม้ตายใบใหม่ แล้วก็ สายนี้อาจจะเล่นไม่เหมือนกับสายเมื่อก่อนนะฮะที่อาจจะเน้นยืนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยเราอาจจะทำอย่างเดิมไม่ได้แล้วเพราะมันมีพวกดรัมเนี่ย meta ดรัมเนี่ยมันอันตรายมากนะครับกับพวกเจมเนี่ยอาจจะอันตรายเกินแต่ว่าดรัมเนี่ยมันมีความสามารถพวกตีลิงก์นะครับกับตัว item เนี่ยมันจะห้ามยกเลิกห้ามลดทอนนะครับ ซึ่งทำให้ไม้ตายเราเนี่ยประสิทธิผลเนี่ยแทบจะ กันได้ยากมาก ฉะนั้นเราก็เลยจะมีการ์ดตัวนี้นะครับที่เราใส่เยอะหน่อย ก็คือเอามาเน้นการใช้เป้าแทนนะครับก็คือเปลี่ยนสไตล์การเล่นนิดนึงจากปกติอาจจะเน้นยืนกันกลางแล้วปาดปาดปาดอย่างนี้ เราจะต้องเปลี่ยนเสริมของกันเนี่ยที่มันมีคำว่าย้ายเป้าเนี่ยมาด้วยนะครับ พวกกันพวกห้ามยกเลิกห้ามลดทอนนี่แหละครับผมไป จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย เราจะมาเริ่มจาก buddy ของเราก่อนครับผม ซึ่ง buddy ของเราคือนักดาบกล้วยไม้เงินซูซุนะครับผมใส่ไปเลยแต่ buddy เราเฮ้ยอะไรล่ะ มี call ครับจ่าย1 gauge เมื่อการนี้เข้าสนามนำยอดแห่งดาบครับไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือ จากนั้นสับกองการ์ดครับ แล้วก็เมื่อการนี้โจมตี ถ้าเราสวมใส่ยอดแห่งดาบ อยู่นะครับผมใน turn นั้น การ์ดใบนี้เนี่ยจะได้รับ penetrate แล้วก็ double attack ด้วยนั่นเองนะครับผมแหมมันบอกการ์ดใบนั้นเหรอ เมื่อการนี้โจมตีถ้าเราสวมใส่ยอดแห่งดาบอยู่ใน turn นั้นโอเคถูกแล้วผมพูดถูกแล้วครับไปต่อเลย ต่อไปจะเป็น monster ในกองกลางกันแล้วครับ ซึ่งผมจะใส่ buddy ของผมเนี่ยสู้ๆไป3ใบนะครับผมเป็น buddy ของเรานั่นเองครับ monster ใบต่อไปก็คือ นักดาบกรองเหล็กกล้าคุโรกาเนะฮายาบุสะใส่ไปเลย4ใบนะครับผมแต่ monster size 2ครับมี call เขาจ่าย2 gauge top deck 2ใบเข้า soul ยอดแห่งดาบครับบนสนามเราจะไม่ถูกทำลาย แล้วก็นำออกจากสนามด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งครับ และก็มาเริ่มต้น attack phase ของทั้งสองฝ่าย หากยอดแห่งดาบที่เราสวมใส่อยู่ stand อยู่ครับ เราได้ฮิว2เลือดและยิงเลือดคู่แข่ง2หน่วย จากนั้นการ์ดใน turn นี้นะครับการ์ดทุกใบบนสนามคู่แข่งต้องทำการโจมตีถ้าเป็นไปได้นะครับผม ระดับกอริก้าคุโรกาเนะฮายาบุสะมี penetrate triple attack แล้วก็ soulguard นั่นเองครับ เป็นตัวที่บังคับคู่แข่งตีนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีท่าเหลี่ยมนะครับก็คือแบบว่าattack phase ครับทำอะไรไหมคู่แข่งบอกผ่าน น้ำมืดเลยนะครับ monster ใบต่อไปคืออสูรไฟฟ้าผู้พิทักษ์โกเรียวใส่ไปเลย2ใบครับอสูรไฟฟ้าโกเรียวเนี่ยสามารถ call ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะแล้วก็เมื่อการเข้าสนามเปิด top deck 3ใบดึงใบขึ้นมือครับส่วนที่เหลือนำลง drop zone นั่นเองก็เหมือนแดนเบอร์นั่นแหละฮะแต่เป็นไซส์2เนาะของคาตานะ monster ใบต่อไปก็คือนักดาบหนักนามารินะครับผมใส่ไปเลย4ใบนะฮะมี counter act ครับผมในระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่ง ถ้าเรามีนักดาบครับอยู่บนสนามเรา ขอการ์ดได้จากบนมือจากนั้นเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีมาที่การ์ดใบนี้นั่นเองครับใส่4ใบนะนี่ แล้วก็ใน turn ของคู่แข่งครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนำยอดแห่งดาบครับจาก drop zone เราขึ้นมือนะฮะผม ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเอามาหยิบไม้ตายนะครับผมอย่างเช่นตัว นี่นะคามิคาเซ่นะครับผมไปต่อเลยจ้า และไปต่อไปพวกคุณน่าจะเห็นกันแล้วครับเพราะเมื่อกี้ผมเปิดกองแล้วมันฉลับนิดนึงนะฮะเราก็จะใส่นักดาบสีรุ่งไททันนะครับผมใส่ไปเลย2ใบครับมี act ครับผมเรื่อง monster นักดาบครับไม่เกิน2ใบจะ drop soul เราที่ชื่อแตกต่างเอ้ยที่มีไซส์แตกต่างกันนะครับผม แล้วก็ไม่ใช่ตัวไททันด้วยนะฮะเราสามารถจ่าย1 gauge ครับ rest การ์ดใบนี้แล้วก็นำการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือนะครับผมเป็นไม่ใช่เฉพาะมันก็ไม่ถึงราคานะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถลงมาได้อีก หรือว่ายกลงกด text rest เราก็สามารถทำได้อีกนั่นเองนะครับ และ monster ใบสุดท้ายของกองการ์ดเราก็คือ Nano Machine นินจาสกิคาเกะรีบัดดี้ใส่ไปเลย2ใบครับ มีความสามารถอย่างร่างแยก Nano Machine ซอนเออไม่ใช่ครับ เมื่อการที่เข้าสนามครับผม เลือกนำ monster ครับคาตานะโวที่มีไซส์1ครับจากกองการ์ดเราไม่เกิน2ใบที่แตกต่างกัน แล้วก็ไม่ใช่ตัวของสกิคาเงะรีบัดดี้ด้วยนะฮะจากกองการ์ดขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดหากนำขึ้นมือครับ2ใบให้เราทิ้งการ์ดมือ1ใบนั่นเองครับความสามารถอย่างร่างแยก Nano Machine เนี่ยสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับถ้าก็มีเคาน์เตอร์ครับผมเลือก monster บนสนามเรา1ใบเราสามารถทิ้งการ์ดมือเรา1ใบได้ถ้าทำครับครั้งต่อไปครับที่ครั้งนั้นจะออกจากสนาม การนั้นจะยังอยู่บนสนามนะครับผมแต่ว่าก็ยังโดน penetrate อยู่นะผมบอกไว้ก่อนแบบตีโป๊ะเอาตายแต่ว่ายังอยู่ก็โดน penetrate นะครับต่อไปจะเป็น item key หลักของเรากันแล้วครับซึ่งผมก็จะใส่ยอดแห่งดาบสังหารเทพคังเนสดะชินอุจิเอชินอุจิโอ้ยใส่ไปเลยครับ3ใบ equip cost ครับนำยอดแห่งดาบครับหรือว่านักดาบจากช่อง drop zone เรารวมกันไม่เกินนะครับผม2ใบเข้า soul การนี้ และจ่ายพลังชีวิต2หน่วยครับเราไม่สามารถ call monster ลงช่องกลางได้ครับผมแล้วก็นักดาบทุกใบสามเราไม่ถูก rest นะครับแล้วก็ไม่โดนใบด้วยความสามารถของการคู่แข่งยังไม่หมดครับมี counter act ครับของการเคาน์เตอร์ของการ์ดใบนี้เนี่ยไม่ใช่ counter act นะผมการ counter attack ของการ์ดใบนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีใส่ monster ทุกใบในสนามคู่แข่งทั้งหมดที่ตีเข้ามานะครับผมแล้วก็มี soul guard แล้วก็ counter attack ด้วยนะครับเวทมนต์ใบต่อไปก็คือเพลงดาบประสานตั้งท่าเนตรตรงโค ใส่ไปเลย4ใบนะครับผมชอบมากครับใบนี้ฮะร่ายการได้ครับในระหว่าง attack phase ของทั้งสองฝ่าย แล้วก็เราสวมใส่ยอดแห่งดาบอยู่เท่านั้นนะครับเคาน์เตอร์ครับเปิดเท่าได้3ใบนำการ์ดไม่เกิน2ใบขึ้นมือเหลือ8 gauge ครับจะไม่หยิบแล้วก็8 3 gauge ก็ได้เนาะเพลงดาบประสานตั้งท่าเนตรตรงโคเนี่ยสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับเวทมนต์ใบต่อไปก็คือตีดาบก่อไฟ นะครับเราสามารถใช้งานการ์ดใบนี้ได้เมื่อเรามีนักดาบอยู่บนสนามจั่ว1ใบครับผมนอกจากนี้ถ้าเราสวมใส่ยอดแห่งดาบอยู่จั่วอีก1ใบนะครับผมเป็นจั่ว2นะที่ดาบก่อไฟร่ายได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นจ้ะเวทมนต์ใบต่อไปคือปลารวมดาบกระบวนท่าที่1ไม่ไหวติง เอาตรงนั้นมีคนถามผมหลายรอบมาเลยว่าไอเนี่ยมันชื่อนี้จริงเหรอมันชื่อนี้จริงนะร่ายการ์ดได้ครับใน turn ของคู่แข่ง และบนสนามเรามี item ยอดแห่งดาบครับผมที่ stand อยู่เคาน์เตอร์ชาร์จ2 gauge ครับ heal 2เลือดแล้วก็ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายเนี่ยใน turn นี้นะความเสียหายนั้นจะลดทอนเหลือศูนย์นะครับผมไม่ได้กลายเป็นนั้นลดเหลือศูนย์ถ้าโดนตีมาห้ามลดทอนก็นั่นแหละครับ ตามนั้นฮะเวทมนต์ใบต่อไปคือโรงฝึกแห่งซาตราคาซิบะนะครับผมคาซิบะน่าจะชื่อนี้นะฮะเป็นมีเซตครับผมการที่อยู่บนสนามนะนักดาบเข้าตัวบนสนามเรา power บวก2,000 และความสามารถไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับด้วยความสามารถของการคู่แข่ง แล้วก็ใน turn คู่แข่งครับเมื่อ monster นักดาบครับในช่องซ้ายและขวาหรือว่าขวาของเราเนี่ยถูกทำลาย เราฮิว2เลือดครับแล้วก็ยิงคู่แข่ง2หน่วยนั่นเองถือว่าเก่งมากจริงใส่4ก็ได้แต่ว่าผมใส่3ก็พอบางครั้งขึ้นเยอะไปมันก็หาการฝาไม่เจอเวทมนต์ต่อไปก็คือคันชองวารีใส่ไปเลย3ใบครับ counter charge 3 gauge คันชองวารีได้แค่1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะจ๊ะเวทมนต์ต่อไปก็คือยักษ์หลบซ่อนนะครับผมใส่ไปเลย3ใบครับมีแค่เขาครับผมนำการ์ดจาก soul ของการ์ดหนึ่งใบหาเราเนี่ยลง drop zone charge 1 gauge จั่ว2ใบนั่นเองครับเราสามารถร่ายยักษ์หลบซ่อนเนี่ยได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับจริงๆใบเนี้ยเราจะใส่1หรือว่าใส่2ก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากจะใส่3เพราะว่า deck เรา บางครั้งมันมี soul เยอะเกินนะครับจนผมไม่รู้จะเอาไปผ่านไหนก็เลยใส่นี่ไป3ใบเลยครับเวทมนต์ต่อไปคือคาบุกิไมหรือว่ามาอินะครับผมมีแค่เขาครับจ่ายพลังชีวิต2หน่วยครับนำ monster ที่มันเขาว่าคุโรกาเนะครับและนาในคุโรกาเนะในชื่อการนะและยอดแห่งดาบอย่างละไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดครับคาบุกิไมเนี่ยสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับเวทมนต์ต่อไปก็คือวิชาเดนจาพลิกเสือทาทามิครับผมใส่ไป1ใบนะรายการที่ได้เมื่อแข่ง call monster ที่มีไซส์2หรือว่าต่ำกว่า cast cost ครับจ่าย2 gauge counter ยกเลิกการ call ครับแล้วก็การที่ถูกยกเลิกการ call เนี่ยจะถือว่าไม่ได้เข้าสนามนะครับก็คือแบบพวกเทคเข้าสนามอะไรก็ไม่เกิดนะครับผมเวทมนต์ต่อไปคือ Future Card บัดดี้ไฟ ใส่ไปเลยครับ1ใบเราสามารถใช้การเลือกทุก flag เลยครับและเจ้าความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างครับจากนั้นชาร์จ2 gauge ครับแล้วก็นำการ์ดใบนี้ไว้วางไว้ที่ช่อง buddy นะครับ Future Card บัดดี้ไฟเนี่ยสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งใน1เกมเท่านั้นนะความสามารถแรกครับเอา buddy จากกองการ์ดเรา1ใบขึ้นมือแล้วก็สลับกองอย่างที่2ครับผมเคาน์เตอร์นะหากเราหรือว่าคู่แข่งมีพลังชีวิต5หน่วยหรือว่าต่ำกว่านำไม้ตายครับจากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มต้น attack phase ของเราหากการนี้เนี่ยอยู่ในช่อง buddy นะครับเลือก buddy เรา1ใบครับจะจบ turn การ์ดใบนั้นได้รับ critical บวก2นั่นเองครับผมต่อไปจะเป็น generic กันแล้วนะครับซึ่งผมก็จะใส่พรแห่งเทพสุริยันใส่ไปเลย2ใบครับจริงๆใส่3ก็ดีได้ใบเนี้ยมีเคาน์เตอร์ครับเลือกเจ้าความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างแล้วก็จะจบ turn อย่างแรกนะฮะจะจบ turn นี้พลังชีวิตเราจะไม่รับความเสียหายจากความสามารถของการคู่แข่งอย่างที่2เลือกการ์ดสนามเรา1ใบจะจบ turn นี้การที่เลือกนั้นจะไม่สามารถถูกทำลายออกจากสนามกับเข้ากองและ soul ของการ์ดนั้นเนี่ยจะไม่ถูกถอดหรือว่านำกลับเข้ากองการ์ดเนี่ยด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้นั่นเองนะครับก็ถือเป็นใบที่สารพัดประโยชน์มากกันเอามาเน้นส่วนใหญ่เอามาเน้นกันดาบเราอย่างเดียวนั่นแหละครับจริงๆใบเนี้ยใส่3แต่ว่ามันมีท่าที่ผมเคยเจอผมโดนไออาโทล่าเอ็นดีมันจับ soul แล้วมันยกขึ้นมือมันไม่ถือว่ากลับเข้ากองหรือว่ามันไม่ถือว่าถูกถอดนะมันเอาขึ้นมือนะผมบอกไว้ก่อนนะสยองขวัญนะ generic ประจำท่าของกองการ์ดก็คือผู้ไกล่เกลี่ยแห่งความยิ่งใหญ่และความทนงลีอักเอ็มเพรสนะครับผมลีอักเลอักอะไรสักอย่างนะเอ็มเพรสนะครับผมมี counter act ครับเราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากมือเราหากทำใน turn นี้ครั้งต่อไปที่คู่แข่งเนี่ยจะทำการค้นหาการ์ดจากกองการ์ดนะถ้าคู่แข่งเปลี่ยนเป็นเปิดสีแทนนะแบบสมมติว่าคู่แข่งเป็น deck แบบยังไงยกตัวอย่างให้มันแย่ๆแล้วก็ชาโรเชดเขามีตัวรีบีชาโรเชดแค่ใบเดียวเพราะแข่งเนี่ยเขาร่ายการ์ด search จะ search เซตกับ search บอลใช่ไหมเราทิ้งนี่จากมือครับเปิดสีครับหาเจอหรือเปล่าถ้าเจอก็แย่ไปครับแต่ถ้าไม่เจอนี่หน้ามืดเลยนะครับผมและการ์ดสุดท้ายของกองการ์ดเราคือยอดเพลงดาบใหญ่คามิคาเซ่ ใส่ไปเลย4ใบนะครับผมคามิคาเซ่ฮะรายการนี้ได้ครับ เมื่อพลังชีวิตเราถูกโจมตี แล้วก็เรามียอดแห่งดาบที่ stand อยู่นั่นเองครับแค่ cost ครับจ่าย2 gauge counter ยกเลิกการโจมตีจากนั้นจนจบ turn นี้ครับยกเลิกความสามารถของการที่โจมตีมาทั้งหมด แล้วก็ทำลายการ์ดเหล่านั้นทิ้งนะครับจั่ว2ใบแล้วก็ยิงเลิกแข่ง3หน่วยนั่นเองครับผมไม่ต้องรอเหมือนกับใบแรกนะที่ต้องขอทำลายได้นะใบนี้เราไม่สนเขาเราปากเลยเราจั่ว2ครับเก่งสุดๆไปเลยครับตัว ก็จบไปแล้วครับสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างในคลิปนี้นะครับต่อไปจะเป็นการ test deck list กันแล้วครับสำหรับ deck นี้เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็น deck ที่ถือว่ามีขากันที่ค่อนข้างจะดีครับค่อนข้างจะดีนะแต่ว่าข้อเสียบางครั้งคือหาดาบไม่เจอบางครั้งถ้าเจอแบบว่าเจมโคนเนี่ยเขาตีใส่เรามา6แล้วยิงใส่2อ่ะเราจะไม่มี cost ในการแปะ item เราหรือว่า cost ในการทำอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะคืนเลือดได้เราต้องลอง attack phase แล้วเราก็อาจจะเสียเลือดเราจนไหลตายได้ก็ระวังจุดนี้ไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ ไปดูกันเลยครับ test list อ่ะต่อไปจะเป็นการ test list กันแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ Raise the Flag คาตานะโวไม่ได้คือระดับกล้วยไม้เงินเข้าสู่นะครับผมโอเคจั่ว6ครับ1 2 3 4 5แล้วก็6ครับผมโอเคในมือนี้ผมขอถือว่าเป็นมือที่ค่อนข้างจะใช้ได้แล้วกันนะฮะชาร์จ2 gauge ครับเข้า turn เราครับผม draw จริงๆอาจจะมีปัญหาเรื่องการฟาวได้อ่ะชาร์จครับ and draw อ่ะมือนี้อาจจะเป็นมือที่ไม่ดีนะครับผมแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันหลักๆมันเต็มที่ได้เท่าไหร่นะครับอ่ะจ่าย1 gauge ครับเพื่อทำการ call สู้ๆครับผม buddy call ครับ buddy gift ครับผมเป็นเลือด11หน่วยนะทำการหาครับยอดแห่งดาบจากกองขึ้นมือเมื่อกี้เราเห็นว่าเรามี item แล้วครับก็หยิบไม้ตายครับขึ้นมือเลยเพราะไม้ตายเราเป็นยอดแห่งดาบนั่นเองครับผม ต่อครับด้วยการจ่าย2 gauge ครับ top ได้2ใบเข้า soul call ครับผม คุโรกาเนะครับฮายาบุชินะครับผมฮายาบุสะนะครับผมลงมา แล้วก็ทำการจ่าย2เลือดครับสวมใส่ชินุจิครับผมเอายอดแห่งดาบครับจะ drop zone 2ใบเข้า soul นะไม่เกินเราจะเอาอะไรก็ได้ยัด มันเราจะยัดเนี่ย1ใบก็ได้เพราะถ้าเราอยากเก็บไม้ตายไว้ combo เนาะแต่ว่าผมยัดไปเลย2ใบเพิ่ม soul กันไว้ก่อนนะกันหนาครับ แล้วก็ ใช้ครับผมคันชองวารีครับชาร์จ3 gauge 1 2 3ทีนี้ attack phase ครับไม่มีอะไรมากครับขึ้นเอฟเฟกของฮายาบุชิครับยิงลูกแข่ง2หน่วยยิงเรา2เลือดครับผมแล้วก็ต้องตีถ้าตีได้แต่ไม่มีอยู่แล้วถ้าตี2คีย์ครับปุ่ม แล้วก็ผ่านเลย เข้า turn คู่แข่งครับผมคู่แข่งทำอะไรปุ๊บประกาศ attack ครับขึ้นเทคเหมือนเดิมครับยิง2ฮิว2ครับผมแล้วก็คู่แข่งต้องทำการโจมตีนะครับใน turn นี้ถ้าทำได้ครับแล้วก็เคาน์เตอร์ครับสวนครับด้วยกระบวนท่าที่1ไม่ไหวเต็งฮะชาร์จ2 gauge heal 2เลือดครับ ข้อเสียค่าต่อไปที่เราได้รับเนี่ยจะลดทอนเหลือ0นะฮะ ทีนี้ถ้าคู่แข่งเป็นที่มีการตีที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนตีใส่ monster เนี่ยผมแนะนำให้ปล่อยทิ้งครับไม่ต้องกด soulguard ครับปล่อยทิ้งครับ ตีใส่หน้าครับเราแน่นอนครับจ่าย2 gauge ครับผมคามิคาเซ่ครับ ยกเลิกครับผมแล้วก็ทำลายเรายกเลิกตัวที่ตีมาแล้วก็ทำลายลูกตัวที่ตีมาครับแล้วก็จั่ว2ใบครับยิง3เลือดครับจั่ว1จั่ว2ครับยิง3เลือดครับผมตีเสร็จครับทำอะไรไม่ทำครับผมใช้โคครับเปิด3ครับ1 2ครับ3ครับนำไม่เกิน2ใบขึ้นมือครับผมหยิบแค่ไอ้นี่ใบเดียวก็พอละส่วนที่เหลือ8 gauge ครับเดี๋ยวดีไหมเดี๋ยวดูมือก่อนนะเช็คเช็คชุบชุบ ผมขอหยิบเป็น2ใบนี้แล้วกันเพื่อความชัวร์และนี่8 gauge ฮะ ปุ๊บปุ๊บชุบชุบ ต่อครับตีมาทำอะไรมาก็ไทม์ครับแปะครับคาจ่าย2 gauge ครับมิคาเซ่ครับยกเลิกเหมือนเดิมเลยฮะทำเหมือนเดิมนะครับจั่วเขาจั่ว2ครับ1ครับ2ครับผม ยังตีมาอีกครับมี wave ครับ counter call ครับผมตัวของนามาริครับย้ายเป้าครับผมตายครับหยิบยอดแห่งดาบจาก drop zone ขึ้นมือตีมาอีกครับจ่าย2 gauge ครับผมคามิคาเซ่เหมือนเดิมครับผมจ่ายจั่ว1ครับจั่ว2ครับผมน่าจะหมดครับสำหรับเธอคู่แข่งใน turn นี้ตามหลักนะน่าจะหมดถ้าไม่หมดก็มีไม้ตายยิงเลือดเราแรงๆปาครับผมพรเทพดักครับผมทีนี้เราก็รอดแล้วเข้า turn เรา draw ครับ โอเคถือเป็นมือที่แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วตามหลักนะ ชาร์จครับผมตัวของซูซูครับ and draw ขอทำการครับ call ไททันครับเลไททันครับผมเพื่อทำการเลือกครับไซส์ต่างครับเป็นตัวย้ายเป้ากับตัวของฮายาบุสะครับขึ้นมือฟึบ แม่มโอเคต่อด้วยการแปดเซตครับ คาชิบะครับผมแล้วก็ ลงตัวของคุโรกาเนะครับ search ครับไซส์1ครับผมจากกล้องที่มีชื่อแตกต่างกันครับ ไม่เกิน2ใบ monster size 1อะไรของคาตานะไหมของคาตานะโวด้วยนะครับผม หยิบเป็นที่ไม่ตัวเองด้วยหยิบตัวย้ายเป้าครับ แล้วก็หยิบเป็นซูซูครับขึ้นมือจากนั้นสับกล่องการ์ดครับ นี่ขึ้นมือปับปับ ไหนดูซิ ล่าครับจ่าย2เลือด ใช้คาบุกิไมนะครับผมเพื่อทำการ search การ์ด item แล้วก็หยิบตัวของ นี่คุโรกาเนะขึ้นมือนะครับเพื่อเป็นการลดกองฮะเพราะเราต้องหาการ์ดเพิ่ม gauge นะตอนนี้เราต้องลดกองก่อนแล้วก็ใช้ครับยักษ์หลบซ่อนครับถอด soul 1ใบครับถอดเป็นไม้ตายครับผมชาร์จ1 gauge ครับจั่ว2ใบเพื่อในการชาร์จ gauge 1 2สวยงามครับผมใช้ขั้นชงวารีครับชาร์จ3 gauge ต่อด้วยตีดาบก่อไฟครับจั่ว1ครับจั่ว2ครับผมว่าดีครับ จ่าย2 gauge ครับ top deck 2ใบเข้า soul call เป็นตัวเดิมนะครับผมอย่าง คุโรกาเนะครับผมแล้วก็เราไม่ call อย่างอื่นแล้วเราเดี๋ยวดูมือก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้กองเราก็อย่างที่เห็นครับค่อนข้างจะล่อยหลอฮะแต่ว่ายิง2เลือดครับยิง2เลือดครับผมตี2คีย์ครับ double ครับผมหมดครับตัวนี้เราจะพยายามไม่ใช้ตีเนาะโทแข่งครับ ขึ้นอะไรฟาวแล้วก็แล้วแต่ครับ attack phase มาเดี๋ยวขอโทษครับอันนี้เรา overdrive เนาะทิ้งมือก่อน stand buddy ด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ใบครับทิ้ง1ใบแล้วทิ้งนี่ละกันนะทิ้งนี่ โอเค เต้าแข็งก็ บังคับตีใส่นี่ฮะยิง2เลือดเนาะใน attack ตีใส่ครับทำลายครับยิง2ฮิว2ครับผม ถ้าโดนทำลายอีกก็ปางยิง2ฮิว2ครับผม นี่ตอนนี้เราต้องพยายามแบบว่าไม่ปล่อยให้มอนเราเขาเรียกว่าอะไรนะพยายามไม่ให้กองเราหมดเยอะครับเพราะว่า deck เราเอาง่ายฮะแต่ว่าถ้ามีล้อนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งไปเนาะตายครับผมยิง2ฮิว2ครับ อันนี้เราก็จะเป็น21หน่วยขอกลับด้านก่อน21หน่วยอยู่ไหนจ้า21หน่วยฮะตีใส่มาครับขอทำการย้ายเป้าครับผมลงมานามารีครับนามารีตายครับผมหยิบยอดแห่งดาบครับจะ drop soul เราขึ้นมือหยิบไม้ตายขึ้นมือครับ skill ของเวเซครับยิง2ครับยิง2 อ่ะ เอาอีกครับผมตีมาครับย้ายเป้าครับผมตายครับ หยิบยอดแห่งดาบจะ drop zone ขึ้นมือครับผมหยิบใบนี้ครับคามิคาเซ่ขึ้นมือเหมือนเดิมครับยิง2ฮิว2ครับผมผมมี26หน่วยแล้วเนาะอย่าตีเสร็จครับเคาน์เตอร์ครับผมใช้ตัวของโคครับเปิด3 1 2 3ครับหยิบ1ใบครับผมจริงๆมันไม่ต้องโชว์อ่ะผมหยิบไม่เกิน2หยิบนี่คือมือที่เหลือ8 gauge ครับ ยังมี wave ตีอยู่ใช่ไหมอ่ะโอ้ไปหนึ่งโอเคขออภัยขออภัยอ่ะอย่าไปนี่ ยังมี wave ตีอยู่ใช่ไหมครับผมอ่ะตีมาครับเอานี่ครับที่หยิบมาเมื่อกี้ครับย้ายเป้าครับหรือว่าใช้นี่ก่อนก็ได้ใช้คามิคาเซ่ครับจ่าย2 gauge ปุ่มปุ่มยกเลิกทั้งหมดที่ตีมาฮะทำลายทิ้งคนจัวครับจัว ตูมยิงอีกแล้วก็ตีมาอีกครับย้ายเป้าครับผมตายครับยิง2ฮิว2ครับผมเลือด28หน่วยครับซึ่งถ้าโดนตีมาจริงก็ปล่อยได้ครับเราก็ไม่น่าเป็นอันตรายถึงชีวิตเนาะอ่ะก็ turn draw ครับกองเหลือแค่ นี่เหลือแค่นี่อ่ะ <laughs> ขอทำการขอไททันครับ ใจเกครับผม rest ครับเพื่อทำการหยิบ ไซส์1ครับผมตัวนี้แล้วก็นี่ขืนมือนะฮะไม่เอานี่แล้วนะเราหยิบนี่เลยนะฮะ แล้วก็จ่าย gauge เข้าคอสูๆเข้าลงมา ปุ๊บ search ได้ครับผมโอเคครับแปะเข้าไป ไม่เกิน1ใบแล้วก็สับกองโอเค เราจะ attack phase เลยครับผมโจมตีครับ2คีมีนันดาอาร์มย่อยดาบอยู่ครับ double attack ครับผมอีก2คีครับแล้วก็ปิดฉากอย่างสวยงามด้วยคาเนสดะชินอุจิ1คี ตายนะครับผมแต่ถ้าไม่ตายแล้วก็ตายนะครับผมต้องตายนะครับเพราะว่า deck เราจะเอาตายนะฮะถ้าเรามีตัวของลอสโวเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปลอดภัยกับชีวิตเรามากเลยเนาะ ก็ไปหาปรับใส่ปรับ deck list ลอสโวอะไรกันตามใจชอบได้เลยนะครับซึ่งช่องผมเน้นทำ deck list ยังไม่มีล้อนะแต่ว่าถ้ามีล้อจริงๆก็ทำได้นะ ใครอยากดู deck แบบล้อ deck ก็บอกผมได้เพราะว่าผมปล้นปอนนะผมปล้นเพื่อนมานะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วจ้ะไปดู deck list ท้ายคลิปได้เลยขอบคุณครับที่ยังชอบยังติดตามอะไรกันอยู่นะครับใครอยากเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับทักมาได้นะครับร้านค้ารายรับหมดนะครับผมขอแค่เป็นร้านค้าถูกกฎหมายนะครับไปแล้วจ้ะ
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอดูกันในโหวตได้เลยนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยถ้าอยากให้ deck นี้มันเก่งขึ้นผมว่าควรไปหาล้อใส่สัก2ใบนะเพราะว่า deck เราค่อนข้างจะ ถือว่ามีการถือว่าเป็นฟาร์มไหมฟาร์มเธอคู่แข่งกันถือว่าแรงนะแบบมีตัวนี้ใช่ไหมบังคับตีแล้วก็ปานี่จั่ว2จั่ว2จั่ว2ไอ้นี่ก็ย้ายเป้าหยิบนี่เอาจั่ว2จั่ว2ก็ถือเป็นการฟาร์มหาล้อที่ได้ดีเหมือนกันนะในอีกมุมมองนึงแล้วก็สามารถ เป็นท่าปิดอีกท่าหนึ่งได้ด้วยเพราะ deck เราเผลอๆเราจะยิงเร็วแข่งไม่ตายก็ได้นะเพราะมันมีหลายเหตุการณ์นะว่าพรเทพกันนู่นกันนี่ item เราระเบิดหายไปจากโลกอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วจ้า